สวัสดีครับ ผมนายภาสกรอรสูร ผู้ช่วยผู้อำนวยการอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี หรือที่รู้จักกันในนามสวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขความสุขนะครับ มีความเจริญ ในหน้าที่การงาน สำหรับท่านที่ที่ค้าขายก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านหน้านะครับ ขอให้มีความสุขความสุขกันทุกคนสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม สำหรับวันพิเศษเช่นนี้นะครับ จะถือโอกาสพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชม กิจกรรมของสวนสัตว์เขาสวนกวางในบางส่วนนะครับ ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ กับกิจกรรม Enrichment นะครับ หรือกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์ เป็นกิจกรรมที่ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้สัตว์ได้มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างธรรมชาติครับ เป็นการสำหรับกิจกรรมที่จะอยากจะแนะนำเป็นกิจกรรมแรกที่ที่ให้พวกเราได้ได้เห็นในเรื่องของ การส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าต้นไม้แห่งความสุขนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราจัดให้กับ กวางชนิดต่างๆนะครับ เป็นการนำเอากิ่งไม้นะครับมา จำลอง เลียนแบบธรรมชาตินะครับ เอาเอาผลไม้มาเสียบนะครับ เพื่อให้สัตว์ได้ได้แทะเล็มกินนะครับ โดยธรรมชาติครับ สำหรับกิจกรรมที่สองครับมีชื่อว่า กิจกรรมกล่องของของขวัญนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเอากล่อง มาบรรจุนะครับ ผลไม้นะเพื่อเพื่อให้สัตว์ได้ค้นหานะครับ เป็นเป็นการ ไม่สัตว์จำเจนะครับ และกิจกรรมสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่า ลูกบอลหรรษานะครับ ก็ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับ คือเอา เขาไม้ที่สานเป็นลูกบอลนะครับ แล้วก็เอาผลไม้เข้าเข้าไปซ่อนในข้างในนะครับ เพื่อให้สัตว์ได้ค้นหาเหมือนกันครับ
สวัสดีครับผม นายเทวินรัตนวงศวัฒน์ผู้อำนวยการอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรธานี ครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสวนสัตว์เขาสวนกวางของเรานะครับได้ส่งมอบความสุขให้กับสัตว์ ของเรายังไงบ้างนะครับ ครับที่เห็นก็จะเป็นแค่เพียงบางส่วนแค่นั้นเองนะครับโอกาสหน้านะครับก็จะพาไปดูกิจกรรมอื่นๆอีกที่เกิดขึ้นภายในสวนสัตว์ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราจะได้ส่งความสุข ให้ซึ่งกันและกันนะครับ เนื่อง ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ พวกเราชาว สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
To town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.